สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดตัวข้างบนตัวที่3เพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงนั่นเองค่ะและก่อนที่เราจะไปรับฟังดวงขออนุญาตเตือนนิดนึงนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะดูดวงดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อนำสิ่งดีๆไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของท่านเองค่ะและเหนือสิ่งอื่นใดนี่เป็นดวงรวมเราดูแบบมุมกว้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปนะคะ ขออนุญาตแจ้งนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุนเพราะว่ามี FC หลายๆท่านสอบถามเข้ามาและกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะราศีเมถุนนะคะคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมคลิปนี้นะคะท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะเอาละค่ะชาวราศีเมถุน มาเริ่มฟังกันเลยนะคะว่าดวงชะตาของท่านตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคมนี้นะคะช่วงระยะเวลานี้ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างจะโชคดีมีเรื่องราวดีๆเข้ามาบ้างหรือไม่และการงานสุขภาพช่วงนี้จะเป็นยังไงกันบ้างการงานจะราบรื่นไหมสุขภาพร่างกายหากป่วยไข้อยู่จะหายดีหรือไม่นะคะเอาละค่ะในช่วงนี้ หลายสิ่งหลายอย่างท่านจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะก่อนอื่นขอเริ่มที่การงานกันก่อนเลยนะคะการเงินโชคลาภจะบอกให้เป็นลำดับถัดไปค่ะเอาละชาวราศีเมถุนการงานในช่วงนี้ดวงมักจะผูกพันกับงานเก่าๆเดิมๆที่เคยทำมานะคะอาชีพเดิมๆสิ่งเดิมๆที่ท่านนั้นเคยได้ทำมาแล้วนั่นล่ะค่ะมีดวงจะได้ย้อนอดีตนั่นเองนะคะจะได้ทำงานเก่าๆที่เคยทำมาแล้วหากไม่นำโปรเจกต์เก่าๆหรือว่า สิ่งเก่าๆงานชิ้นเก่าๆกลับมาปัดฝุ่นทำใหม่ก็จะได้กลับไปร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานเก่าๆหรือว่าทีมงานเก่าๆนะคะบางท่านค้าขายก็อาจจะมีการนำสินค้าที่เคยได้รับความนิยมกลับมาปรับปรุงและปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างแล้ววางขายเพื่อที่ว่าจะเจาะกลุ่มลูกค้าอีกครั้งหนึ่ง เรียกได้ว่าจะเรียกลูกค้าเก่ามาลูกค้าใหม่ก็อยากจะให้ติดอกติดใจในสินค้าของท่านหรือว่าอยากได้ลูกค้าใหม่นั่นเองนะคะหรือหากท่านที่รับราชการสมมุตินะหากท่านเป็นตำรวจก็จะได้นำคดีเก่าๆหรือฟื้นกลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้สัมผัสกับงานเดิมๆที่เคยทำมาแล้วนะคะดวงจะชัดเจนมากๆนะคะและมันจะมีอีกอย่างหนึ่งในช่วงระยะเวลานี้บางท่านก็จะได้ทำอะไรใหม่ๆหรือว่า ทำงานใหม่อาชีพใหม่ๆเลยก็มีเริ่มทำอะไรใหม่ๆเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนั่นแหละค่ะบางท่านก็อาจจะทำใหม่เรื่องราวใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคยอีกต่างหากในช่วงระยะเวลานี้ดวงจะเป็นในลักษณะนี้นะคะเก่าและใหม่ท่านจะได้สัมผัสในช่วงนี้ค่ะ และช่วงระยะเวลานี้ท่านยังคงมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะแม้แต่หากท่านติดขัดต้องการความช่วยเหลือเอ่ยปาก ไปเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือค่ะและช่วงระยะเวลานี้สิ่งเก่าๆที่ท่านได้ลงมือทำผลงานจะออกมาดีนะคะเป็นที่ชื่นชอบของคนที่ได้เห็นผลงานและชื่นชมของคนที่ได้เห็นผลงานของท่านนะคะและบางท่านช่วงนี้จะได้ทำงานพิเศษ โดยเฉพาะท่านที่รู้ตัวว่ารับจ็อบควบคู่กับงานประจำนะคะในช่วงระยะเวลานี้ลูกค้าจะนำงานมาให้ซึ่งก็จะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้ากลุ่มเดิมๆคนเดิมๆที่เคยเข้ามาใช้บริการท่านนั่นแหละค่ะ ดวงจะมีงานทำยังไงก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะช่วงนี้เหนื่อยแต่ดีค่ะใครที่ทำงานประจำนะคะในช่วงระยะเวลานี้ ในที่ทำงานของท่านจะมีการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อให้องค์กรหรือว่าบริษัทอยู่รอดตัวท่านเองก็จะได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวค่ะบางท่านก็จะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบอาจจะได้รับผิดชอบงานเพิ่มมากขึ้นหรืออาจจะได้รับผิดชอบงานของคนอื่นที่ออกไปแล้วนะคะหรือบางท่าน ข้อนี้ต้องทำใจนิดนึงนะคะบางท่านมีดวงตกงานกระทันหันก็มีนะสำหรับท่านที่ผ่านมาอาจจะรู้ว่าเราก็ไม่ค่อยจะแน่นอนแล้วล่ะกับบริษัทนี้ชักจะมีข่าวที่ไม่ดีมาสักระยะหนึ่งละช่วงระยะเวลานี้ท่านอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นี่เป็นดวงรวมมันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับท่านก็ได้ท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแค่หน้าที่ความรับผิดชอบนะคะและช่วงระยะเวลานี้ชีพจรรองเท้าค่ะชาวราศีเมถุนจะมีเหตุให้ต้องเดินทางไปนั่นมานี่บ่อยครั้งนะคะทั้งเรื่องการทำงานและเรื่องส่วนตัวค่ะช่วงนี้รู้สึกว่าจะออกบ้านบ่อยจะออกจากที่ทำงานบ่อยนะคะจะได้พบปะกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ช่วงระยะเวลานี้จะได้พูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาจะได้พูดหรือบางท่านนะคะจะมีเหตุให้ได้พบกับคนเดิมๆที่ไม่ได้เจอกันมานานหรือว่าไม่ได้เจอกันมาสักระยะหนึ่งละอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าๆหัวหน้างานเก่าๆหรือว่าคนที่ท่านเคยรู้จักเก่าๆนะคะ ท่านจะได้รับผิดชอบงานใหม่ด้วยนะสำหรับบางท่านในช่วงระยะเวลานี้หากท่านยังคงทำงานที่เดิมนะคะงานช่วงนี้เหนื่อยและยากขึ้นค่ะแต่ว่าข้อดีก็อย่างที่บอกจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน ไม่ถึงขั้นที่ว่าเหนื่อยเพียงลำพังนะคะและ บางท่านกำลังจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยในช่วงระยะเวลานี้ขอให้อดทนนะคะหากมีการได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่ามันจะเป็นงานที่ยากและเป็นงานที่ท้าทายความสามารถของท่านเช่นเดียวกันบางท่านก็อาจจะเริ่มต้นค้าขายซึ่งหันไปทำอาชีพของตัวเองเริ่มต้นที่จะเป็นนายของตัวเองนั่นเองนะคะเหนื่อยแน่นอนค่ะและอุปสรรคก็ไม่น้อยขอให้ท่านอดทนนะคะเอาละทีนี้ก็มาที่การเงินกันบ้าง การเงินในช่วงระยะเวลานี้นะคะ รายจ่ายหลักๆค่ะ จะเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้านนะคะ ซึ่งเกิดจากข้าวของภายในบ้านพังเสียหาย บางอย่างซ่อมได้ บางอย่างซ่อมไม่ได้ และเป็นของที่มีราคาต้องซื้อใหม่เลยทีเดียวนะคะ เบาๆก็อาจจะเป็นไดร์เป่าผม อาจจะเป็น หม้อหุงข้าวหรือว่าพัดลมอาจจะเป็นไปได้นะคะ หรือไม่ก็ตัวท่านเองอยากจะซื้อของใหม่มาทดแทนของเก่าที่ใช้ไม่ค่อยดีและจะพังแหลไม่พังแหลและจะเป็นประมาณนี้นะคะ และช่วงนี้เช่นเดียวกันค่ะ มีดวงจะหมดเงินไปกับบริวารคนรอบข้างนะคะ หากไม่เกี่ยวพันกับบุตรคู่ครอง ก็อาจจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือว่าลูกน้องของท่านเองนะคะ และมีดวงจะหมดเงินไปกับการดูแลสุขภาพหากไม่สุขภาพของตัวท่านเอง ก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในบ้านอาจจะเป็นบุตรหลาน หรือว่าสามีหรือว่าสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ แต่ช่วงนี้รายจ่ายเยอะก็จริงค่ะ ท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษนะคะ จากไหนบ้าง เช่น เงินจากงานพิเศษ เงินจากการเอ่ยปากขอความช่วยเหลือในช่วงระยะเวลานี้ หยิบยืมเงินใครก็ยังพอได้อยู่นะคะ หรือว่าบางท่านก็ค้าขายจะได้ออเดอร์หรือว่าได้ลูกค้าที่ไม่คิดว่าจะได้ และหากท่านพื้นฐานดวงดีๆ จะได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ จะด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบได้ หรือจะใช้คำว่าคนดีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองก็ได้ ถึงคราวที่กำลังจะแย่มักจะมีเหตุให้ได้เงินเข้ามาในมือนะคะ คล้ายๆกับว่า มีมือที่มองไม่เห็นยื่นมือเข้ามาช่วยนั่นล่ะค่ะ ถึงรายจ่ายจะเยอะการเงินก็ยังถือว่าหมุนได้สะดวกและหมุนได้คล่องนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ และช่วงนี้มีดวงจะหมดเงินไปกับรถไม่มากก็น้อย ใครที่มีรถยนต์ระมัดระวังให้ดีๆ เพราะว่าช่วงนี้เดินทางบ่อย อยากจะขอเตือนนะคะ ท่านที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ทั้งบางท่านก็ต้นเดือนกลางเดือนก็ว่ากันไป หรือบางท่านเสี่ยงรายวันเลยก็มีนะคะ ช่วงนี้อย่าเสี่ยงเยอะ เพราะจะได้ไม่คุ้มเสียนั่นเองค่ะ รายรับที่จะเข้ามาส่วนใหญ่จะได้จากความขยัน และความรู้ความสามารถของท่านเองนะคะ เตือนท่านได้เท่านี้นะ ชาวราศีเมถุนจะเป็นคนที่เสี่ยงดวงไม่ค่อยจะได้ แต่โชคลาภส่วนใหญ่จะมาจากงาน หรือว่าเกิดจากการที่ว่ามีคนช่วยเหลือนะคะ ฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ให้เบาๆนิดนึง มาที่สุขภาพกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ท่านใดที่มีโรคประจำตัวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตาม ภูมิแพ้ความดันอะไรก็ตามนะคะ ให้ท่านนั้น มียาติดตัวพกเอาไว้ตลอดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ เพราะมีดวงป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าโรคประจำตัวจะกำเริบนั่นเองค่ะ และให้ระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัว แต่ว่าไม่ร้ายแรงนะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรก็ให้ระมัดระวัง อย่ารีบอย่าลนลานค่ะ ค่อยๆทำนะคะ โดยเฉพาะพ่อบ้านแม่บ้านช่วงระยะเวลานี้นู่นนี่นั่นไม่น่าเจ็บก็เจ็บนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ท่านมี ดวงจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือว่ามีดวงจะเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะคะเรารู้ล่วงหน้าเราจะได้ระมัดระวังและเตรียมตัวรับมือกับทุกๆเรื่องนะคะเอาใจช่วยค่ะชาวราศีมิถุนให้ท่านโชคดีมีความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอย่าได้มีอุปสรรคเข้ามากล้ำกลายถ้าหากแม้นว่ามีอุปสรรคเข้ามาก็ขอให้มาลายหายไปในพริบตาเลยทีเดียวนะคะให้มีคนรักคนเมตตาค่ะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากมีข้อสงสัยอยากถามเม้นต์มาใต้คลิปได้เลยค่ะอยากจะระบายอยากจะพูดเรื่องราวอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับดวงก็ได้นะคะเชิญเม้นต์มาได้เลยแต่ว่าให้ใช้คำพูดที่สุภาพนะคะเบาๆนะคำพูดแรงๆเขาห้ามใช้นะคะเอาละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ